ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ เรามาคุยกันต่อกับอาจารย์แป๊กเครื่องรางนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็มาเจาะลึกเลยนะครับ มีอะไรที่จะเจาะลึกบ้างนะครับ อันนี้ ชิ้นนี้ก่อนละกัน
ครับ
เป็นอะไรนะครับ มีด
เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิม
ครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เหล็กนะครับ ใช่ไหมเห
ใช่
ล็กศักดิ์สิทธิ์หลายชนิดมารวมกัน แล้วก็มี เงินโบราณ
ใช่
มีอันนี้เป็นงาช้าง
เป็นงาช้าง
ครับ แล้วก็มีปลอก
บอก
นะครับ อันนี้มีจาน
มีแหมมีแหม อันนี้คือแหม
แหมอ๋อที่เป็น
ครับ แหมก็คือเส้นที่เป็นคล้ายๆลวดเกลียวๆเนี่ยคล้ายๆเชือกอ่ะ
เงิน อ๋อเป็นรอยถัก
เนี่ย ลายถักเนี่ยเขา
คล้ายๆลายถัก
แต่เขาจะมาใส่ทีละเส้นทีละเส้น
ที่อยู่บนเงินนี่นะครับ
ใช่
ครับ
จะมีเจ็ดมีเจ็ดมีเก้านับเจ็ดนับเก้าอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ปีประมาณสร้างประมาณปีไหน
คือท่านสร้างมาตั้งแต่ ประมาณ247กว่าขึ้นมา
ครับ
2470กว่าขึ้นมา
พุทธคุณ พุทธคุณด้านไหนฮะเนี่ย
เป็นป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจเพราะว่า มีดนี้คือท่านเป็นเขาเรียกเรียกวิชาอะไรไอ เขาเรียก ที่อยู่ข้างบนเขาเรียกเราลืมเลย
โอเคไม่เป็นไร
นะ
แล้วก็อันนี้เคยมีประสบการณ์ไหมครับกับมีด เล่มนี้ครับ
อันนี้มี
มีเหรออ๋อประสบการณ์อะไรเอ่ย
คือครับ ประสบการณ์คือ ลมฟ้าลมฝนที่มานะ มาพัดรอบบ้านเราเนี่ยลมเนี่ยมันจะไม่มีทิศทางของมันว่ามันจะมาจากทิศไหนทิศไหน
อืม
ทีนี้ว่าบ้านเราเป็นหลังคากระเบื้องใช่ไหมไอ้หลังคากระเบื้องธรรมดาทีนี้ลมมันพัดมาเนี่ย ก็มี คนเฒ่าคนแก่ที่ว่า เขาเคยสอนเรามาว่าให้ ชักมีด แล้วก็อาราธนาแล้วก็
อืม
กั้นลมหายใจแล้วก็ฟันไปที่อากาศ
อ๋อแล้ว
แล้วพอเราฟันไปแล้วลมมันก็หาย
อ๋อหยุดเลยทันที
มันไม่หยุดมันเปลี่ยนทิศทางออกไปเลย
อืมครับ
มันไม่ใช่ว่าหยุดได้มันหยุดแต่ผมเคยหลาย
อ๋อ
อธิษฐานหลายหนอะ
อืมครับ
ตลอดอะ
อืม ครับ อันนี้โอเค อาจารย์ครับเดี๋ยวเนี้ยมีดอย่างเงี้ย ของเก๊เนี่ยมันเราดูยังไงอะว่าของแท้กับของที่ไม่ทันอะ มันต่างกันยังไง
คือลายเนี่ยความฉ่ำ สีที่ตัดของงาเนี่ย
ของงานนี้ใช่ไหม
มันจะไม่เท่ากัน ลายที่ตัดเนี่ย
อืมเนี่ยนี่เข้มนี่อ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณอย่างนั้น ประมาณอย่างนั้น คือ คือลักษณะเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเขาจะปอกผิวออกมากปอกน้อย แต่อันเนี้ยอย่างมีดเล่มเนี้ย คือมันเหมือนกับ ส่วนนอกของงาช้างจริงๆแล้วลายที่ตัดเนี่ย มันมีหลายแบบนะ
อืมครับ แต่ถ้าเป็นของใหม่นี่ก็จะ เป็นอะไรกระดูกเรซินแต่งาก็มีใช่ไหมใช่ไหมฮะ
งาก็มีแต่ว่าความฉ่ำมันต้องได้ธรรมชาติ
อืมมันจะเป็นใหม่มันจะใหม่แต่อันนี้
คือถ้ามันไม่ได้ธรรมชาติของมันเนี่ย มันจะฉ่ำไม่ได้ถ้าเราเอาน้ำยามาไอ้แบบ ที่เขา
เอามาทาให้มันดูเก่า
ใช่ใช่ใช่ที่เขาลงน้ำยาเนี่ย ลงน้ำยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะค่อนข้างเสมอหรือต่างกันน้อย
มันจะค่อนข้างเสมอแต่ว่ามันมองดูถ้าเรามองลึกๆเนี่ย มันจะเหมือนกับสีทา
อืมครับ
เหมือนชะแลกทาโดยประมาณอย่างนั้นมันไม่แห้งฉ่ำในตัวของมันเอง
อืมครับ
แล้วลายมันต้องเป็นแบบลักษณะ ของขวางอะนะ
แล้วก็มีปลอกปลอกก็มีรอยจาน
ครับ
รอยจานนะครับ
ปอกมันมีรอยจานอยู่
อืม
แต่ท่าน จะพินทุไว้เนี่ยอย่างตรงเนี้ย ท่านจะพินทุไว้
อืมครับ
แถวๆเนี้ยแล้วก็ท่านจะจานไว้ที่ตัวด้ามมีด แต่ในมีดเนี้ย ท่านจะมีตะกรุด
อ๋อฝังอยู่ข้างในด้วย
ไม่ตะกรุดนี่ท่านใส่กัน ใส่กันพอเราอัดเข้าไปเนี่ยเพื่ออะไรไม่ให้มีดมัน ไม่ให้มันคลอนเพราะว่างาเนี่ย พอมีอายุปุ๊บแล้วมันจะหดตัวโดยธรรมชาติของมันจากรูเนี่ยมันจะหด
อ๋อ ใส่กันเอาไว้ให้มันเต็ม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไม่ให้มันหลุด
ครับ ตามอายุของเขาอะนะฮะที่เขาจะหดตัว
ครับ แต่ส่วนใหญ่ของท่านเนี่ย ท่านจะทำด้วยเงิน
เป็นเงินโบราณ
เป็นเงินโบราณเป็นเงิน
ถ้าเป็นของใหม่เงินก็จะ ไม่เก่าคันนี้
สีมันจะไม่ได้ มันจะ
คือเราก็ดูก็จะรู้นะว่าเป็นเงินโบราณ
สีเงินเก่ากับเงินใหม่มันคนละอย่าง
ครับ
คือเงินยุคนั้น สมัยก่อนมันยังไม่เครื่องมันยัง ยังไม่
ยังไม่ทันสมัยยุคนี้นะครับ
ใช่ ใช่ในการรีดเงินรีดอะไรพวกนี้
โอเค ก็วันนี้เรามาดูอันอีกสักหนึ่งองค์เนาะอันนี้เป็นสิงห์นะครับ
ครับ
สิงห์ของอะไรเอ่ย
อันนี้คือสิงห์หลวงพ่อเดิมสามขวัญ
ของพ่อเดิม สามขวัญนะครับ
ทางปากเจาะ
อืมครับ
ครับ
นี้ เป็นงา
เป็นงาแล้วลักษณะการแกะก็คือใช้มีดแกะ
อืม
มีดแกะแต่ว่า
ใช้มีดแกะ
แกะโดยคืองานี่มันแข็งใช่ไหม สมัยก่อนท่านไม่ได้แกะ ไม่ใช่ช่างไม่ได้แกะโดยงาดิบ คือต้องเอางาไปต้มก่อน
อืม
แล้วถึงแกะใช้มีดแกะมันถึงจะอ่อน
คือถ้างา งาปกติเลยจะแข็ง อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่อันเนี้ยมันพอนั่นเสร็จเขาจะต้มเหมือนมันเทศ
อ๋อต้มเพื่อให้อ่อนเพื่อได้แกะง่ายๆอืม
ใช่แต่ถ้าเราสังเกตดูว่าพอทำมันสุกงาเนี่ยมันสุกไปแล้วใช่ไหม พอเราเอามาใช้เดี๋ยวมันก็ต้องฉ่ำ
อืม
แต่ถ้างาดิบ เนี่ย เขาแกะงาดิบๆเนี่ย แกะเท่าไรเท่าไรก็ไม่อยากจะใช้เอามาใช้เท่าไรก็ยังไม่อยากจะฉ่ำ ถูกป่ะนึกออกป่ะ
นึกออกครับ
เขาต้องต้มก่อนอันนี้ก็คืออันนี้ที่เรารู้มาแบบนี้ไม่ใช่เซียนสอนเรา จากคนพี่ชาย
คือในงาบางทีนะ
ที่ว่าเขามีประสบการณ์เขาสอนเรามา
อืม
แต่นี้เราก็ต้องเราก็วิเคราะห์อีกก็คือว่าอันนี้แกะจากมีดจริงไหมแกะจากมีดหรือแกะจากเครื่อง
ก็ดูจากรอยเสี้ยนรอย
ไม
ลายทาง่
ใช่ละรอยแกะเนี่ย
อืม
ใช่ไหมถ้าใช้เครื่องเนี่ยมันจะเสมอ
อ๋อแต่ใช้มีดมันจะ
แต่มีดเนี่ยมันจะ อย่าง
ตามแรงมือของคน
เป็นขด ก้นหอยเงี้ยมันจะไม่กลมป๊อกแบบมันจะไม่กลมลักษณะที่ว่า รอยมีดมันจะต้องขยับขยับเหมือนกับเราเคยเรียนหนังสือที่เรา
ตามแรงมือฮะ
ใช่เราที่เราใช้สิ่วแกะไม้เราเรียนเราตอนเด็กๆของเราทุกคนอาจจะเคยนะ
ครับ อืม
นั่นแหละเขาจะใช้สิ่ว
ใช่ฮะตามแรงมือจะไม่เท่ากันทุกครั้ง
แต่มันแข็ง
อืมถ้าเป็นของไม่แท้เนี่ยก็
คือความผิวเนี่ย
จะไม่เหมือนกัน
ของช่างพยุหะเนี่ย ช่างที่ทำของหลวงพ่อเดิมเนี่ย เราดูที่ว่ามันอ่อนช้อย
อืม
มันอ่อนช้อยมัน มองดูแล้วมันไม่สะดุด ถ้าอันไหนถ้าเรามองสะดุด เรามีข้อสงสัยอันนั้นเตรียมตัวได้เลยว่าเก๋
อืม
เรามองแล้วมันต้องสบายตาเหมือนเรามองผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยคนนี้สวยเว้ยอะไรประมาณแบบนี้
อื ม
สวยแล้วมีทิฏฐิไหมถ้ามีทิฏฐิเราก็ต้อง หักออกไป 10% 20% เฮ้ยอันนี้ค่อน
อืม
ใช่ไหมเราต้องหักออก เราอย่าไปเชื่อเราดูเราอย่าไปเชื่อพลังพุทธคุณอะไรแต่แล้วแต่
โอเค แล้วพุทธคุณด้านไหนครับอย่างสิงห์เนี่ยครับ
ต้องเชื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นเมตตา แคล้วคลาดค้าขายอะไรประมาณอย่างนี้
อืม อืมครับ
แต่ว่า จากประสบการณ์ของที่แม่เล่าให้ฟังคือถ้าให้ผู้หญิงคล้องมันจะไม่ดี เขาบอกว่ามันจะทำโมนคำว่าทำโมนของคนสมัยก่อนนี่ผมไม่รู้
อ๋อ ลิงขโมน
ครับเขาบอกว่าเขาจะส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ผู้หญิงคล้องสิง
อืมโอเคครับหมอผู้ชาย
เหมาะผู้ชายมันเป็นมหาอำนาจไง
อืม
คือเหมือนกับสิงห์มหาไทยเนี่ย ลืมไป
โอเคไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวอันนี้อีกนิดไหมล่ะเพราะว่ามันมีสิ
คลิปหน้าก็ได้อาจารย์
มัน
โอเคนั้น
ได้
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ได้ความรู้พอสมควรแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันคลิปหน้าคลิปต่อไปอีกแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ